สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม The SIS Kata จังหวัดภูเก็ตนะคะ ทำเลที่ตั้งของโรงแรมนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเขาใกล้กับหาดกะตะประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ คำว่า Sis ของโรงแรมนี้นะคะ มีความหมายอยู่ สอง อย่าง นั่นก็คือ Sis ที่แปลว่าพี่น้อง มาจาก สาม คนพี่น้องที่ร่วมกันสร้างดีไซน์ hotel แห่งนี้ขึ้นมา ส่วนอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็หมายความว่า Stay in Style ค่ะ ที่เข้ากับคอนเซปต์การออกแบบโรงแรม ห้องพักของที่นี่นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ห้องค่ะ แบ่งออกเป็น เจ็ด room type ด้วยกัน แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังถึงห้องเด่นๆ สี่ room type นะคะ ห้อง type แรกเนี่ยก็คือ Sis Over the Stellar Pool จะเป็นห้องพักที่เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ มีขนาดประมาณ สามสิบแปด ตารางเมตร ห้องต่อมาก็คือ Sis Over the Jacuzzi Pool ค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีส่วนพิเศษก็คือตรงที่เราสามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้ ออกแนวเหมือนกับสระส่วนตัวนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่วนตัวขนาดแบบว่าเป็นคนเดียวในห้องอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าสระเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนกับใช้ด้วยกันประมาณ สองสาม ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสระที่แยกออกมาจาก main pool อีกทีนึง ส่วนห้องถัดไปนะคะก็คือ Sis Over the Sea ค่ะ ซึ่ง Sis Over the Sea เนี่ยจะใกล้ๆ แล้วก็คล้ายกับห้อง Sis Over the Garden เลย ต่างกันแค่วิวจากระเบียงห้องเท่านั้นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้อง Sis Over the Garden แล้วค่ะ พื้นที่ห้องนี้นะคะมีขนาดประมาณ สามสิบแปด ตารางเมตรด้วยกันค่ะ เข้ามาด้านนี้จะเจอกับห้องน้ำแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ พร้อมกับน้ำดื่มเตรียมไว้ให้ สอง ขวด มีกระจกแต่งหน้าให้เรา ใต้เคาน์เตอร์ก็จะเป็นผ้าขนหนูค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็จะมีที่แขวนผ้านะคะ มีบาร์โรบเตรียมไว้ให้ มีผ้าขนหนูสำหรับไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำค่ะ ลิ้นชักด้านบนอันนี้นะคะ จะมีไดร์เป่าผมเตรียมไว้ให้เก็บไว้อยู่ตรงนี้ พื้นที่ของห้องนี้นะคะ จะแบ่งกั้นออกมาเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนห้องน้ำแล้วก็ส่วนของเตียงนอน ซึ่งจะมีม่านนะคะ กั้นปิดตรงนี้ค่ะ มาดูในพื้นที่ของส่วนห้องนอนกันบ้างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นโต๊ะหัวเตียงค่ะ จะเป็นสเปซที่มีพื้นที่ว่างสำหรับให้เรานั่งทำงานกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลไว้ให้ มีแคปซูลไว้ให้ สอง แคปซูลด้วยกัน สามารถชงทานได้เลยนะคะ แล้วก็มีชาค่ะ มีแก้วเตรียมไว้ให้ในลิ้นชักด้านล่าง และที่น่ารักที่สุดเลยก็คืออันนี้ค่ะ เข้ามาในห้องเขาจะเตรียม welcome ไว้ให้เรานะคะ จะเป็นขนมปังสับปะรดค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมกับการ์ดเล็กๆ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นส่วนของเตียงนอนค่ะ ที่นี่จะให้เตียงเป็นแบบ king size เลยนะคะ ปลายเตียงนะคะ จะมีทีวีค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะ ทีวีของที่เนี่ยจะสามารถเลื่อนออกมาได้ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา เพราะว่าเราอ่ะอาจจะนอนดูทีวีบนเตียง หรือว่านั่งดูทีวีตรงโซฟาด้านนี้ก็ได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ เราจะพาทุกคนออกมาที่ระเบียงกันค่ะ ระเบียงของห้องนี้นะคะ มีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่อยู่ค่ะ สามารถนอนแช่ตัวได้ถึงสองคนเลยนะคะ เราแช่จากุซซี่ไปนะคะ เราสามารถชมวิวตรงนี้ได้ด้วยค่ะ จะเป็นวิวทะเลนะคะ ถึงห้องเนี่ยจะชื่อว่า Over the Garden แต่ก็จะมีส่วนที่ถ้าเราออกมาตรงระเบียง เราก็จะสามารถมองเห็นทะเลได้เหมือนกัน แล้วก่อนที่จะถึงทะเลเนี่ย ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเมนพูล เดี๋ยวเราพาไปดูกันด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม The S I S Kata นะคะ โรงแรมนี้จะมีสระว่ายน้ำอยู่สองสระด้วยกัน ตรงนี้จะเป็น main pool ค่ะ ที่เวลาเล่นสระว่ายน้ำแล้วสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ไกลๆเลยค่ะ บริเวณรอบๆสระนะคะ ก็จะมีที่อาบน้ำค่ะ แล้วก็มีเป็นคาบาน่านะคะ ให้นั่งพักรอบๆ สำหรับโรงแรม The S I S Kata นะคะ เราว่าเป็นโรงแรมที่มีดีไซน์ที่ดี trendy แล้วก็ดูชิคๆด้วยค่ะ Facility ภายในโรงแรมนะคะ เขาก็มีครบเลยทั้งห้องอาหาร สระว่ายน้ำ game room ฟิตเนส ห้องสมุด library ที่ไว้นั่งอ่านหนังสือเงียบๆนะคะ ห้องพักที่เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่คืนละพันกว่าบาท หารกันก็ตกแค่คนละไม่ถึงพันเท่านั้นเอง ถ้าใครอ่ะมาเที่ยวภูเก็ตและไม่ซีเรียสว่าที่พักจะต้องอยู่ติดทะเล เราว่าที่เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวเจอนี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ